คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะเพื่อนๆวันนี้นะเกลก็มาพร้อมกับเกม Supermarket Spree นะมหกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตนะวันนี้พกทุนมา300บาทเกมนี้เป็นเกมเก่าแล้วนะไม่ได้เล่นนานนานมากๆเลยวันนี้พกทุนมา300บาทเดี๋ยวจะมาเล่นเกมเก่าๆนะวันนี้เกมใหม่เกมกระแสไม่ค่อยแตกนะช่วงนี้เลยมาเล่นเกม เก่าๆมาเดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้ทุน300รอดหรือเปล่า เอากด2ที่เข้าฟรีเกมโอ้โห เดี๋ยวมาลุ้นกันนะจ๊ะดวงดีจัดวันนี้กด2ที่เข้าฟรีเกมเดี๋ยวมาลุ้นกันเข้าเร็วอย่างนี้จะแตกหรือเปล่านะเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนะเพื่อนๆตัวคูณสูงสุดถึง50นะคูณ50โอ้โห ไหลทิ้งไหลขว้างนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว จะตีไข่แตกหรือเปล่า โอ้นึกว่าจะไม่ตีไข่นึกว่าจะตีไข่ไม่แตกนะ ปัง ไหลไหล ไหลทิ้งนะโหได้มา3 บาทกับอีก75 สตางค์โอ้ยหัวจะปวด ฟรีเกมแรกก็โอ้ยขิดเลย มาไปกันต่อเดี๋ยววันนี้จะปั่นกันยาวๆสำหรับเกมซูเปอร์มาร์เก็ตนะเพื่อนๆนะก็จะไม่มีการซื้อฟรีเกมเด้อเราจะต้องปั่นหาฟรีเกมกันเองโอ้โหคูณ8นะ แล้วยังไหลดีรัวๆเอาแล้วไง คูณ10จ้าเรียบร้อยไหมโอเค ได้ไปเท่าไหร่เนี่ย เงินรางวัล super mega 550 บาท ไม่ขาดไม่เกินนะโอ้โห big win แรกเอาเรื่องอยู่เด้อ ปั่นข้างนอกก็ไหลดีอยู่นะเมื่อกี้ แต่เข้าฟรีแล้ว เกลือจัดนะ ขยับไปเพิ่มอีกสักนิดละกันนะไปที่เบ็ดยี่นะ ความรู้สึกเหมือนมันกำลังจะมา เอาจริงๆมาแล้วฟรีเกมเบ็ดยี่โอ้โหรอบนี้ขอคูณ50เยอะๆ โอ้โหคูณ20มาก็ว่าวเลยเมื่อกี้ อีหยังวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยสุดท้าย โอ้โห ได้มา7.50 บาทว่ะ ไม่น่ารอด คูณมาตัวคูณโอ้โห จังหวะไหลดีๆตัวคูณไม่มีนะ เนย ล็อบสเตอร์ โอ้น่องไก่ล็อบสเตอร์มาไหมเอ้ยสวยงาม คูณเท่าไหร่จ้าเรียบร้อยคูณ7เข้าให้840 บาทนะเงินรางวัลเมกาทุนเติมแรกมา300นะตอนนี้บวกมา1,000 กว่าเอามาแล้วจ้าฟรีเกมมาดูซิว่ารอบนี้จะเป็นฟรีเกมรอบแก้ตัวหรือเปล่ามาดูว่าจะแก้ตัวได้สำเร็จไหม6คูณ20อุ้ย ปาดคูณ27เข้าให้ ได้ไปเท่าไหร่จ้า โหเงินรางวัลเมกาแล้วนะ โอ้โห 4,400 กับอีก1 บาทเงินรางวัล super mega ไหลช็อตเดียวบวกมา 4,000 กว่านะตอนนี้เหลืออยู่8หมุนเหลือเฟือแล้วอู้คูณ50เอาแล้วไอ้กล้วยไหมโอ้โห เรียบร้อยคูณ50ออกนะเพื่อนๆ ได้ไปเท่าไหร่จ้า ได้มา800 บาทนะเงินรางวัลเมกา เหลืออยู่8หมุนเด้อตอนนี้ คูณ5จากรอบนี้เบาๆ เฮ้ย ยังไงยังไงอู้เลยนะเมื่อกี้ไม่ยอมจอด ขออีกหนึ่งตัวอีกหนึ่งอีกหนึ่งโอ้โห scatter 2ตัวได้บวกอีก5หมุนฟรีนะ ยังไงวะแถมอีกหน่อยโอ้โหตัวคูณโอ้โหเสียดายคูณแค่5นะ อ่ะหมุนสุดท้ายของเรา สุดท้ายแถมมาอีกนิดนึงนะจ๊ะ โอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆได้เงินรางวัลรวมมา 5,586 บาท โอเค very good โอ้โห bet ยี่นะบวกมา 5,000 กว่าเอาเรื่องอยู่เด้อมาเดี๋ยวไปกันต่อ ไหล bet ยี่ยาวๆนะอ้าวมาอีกแล้วฟรีเกมอุ้ย กดไม่กี่ทีฟรีเกมมาแถมสงสัยรอบนี้จะแถมนะแตกหรือเปล่าก่อนเข้าต่อๆกันอย่างนี้ โอ้ยเกมกระตุกเกมกระตุกมากระตุกอะไรตอนเข้าฟรีเกม สุดท้าย จบ 7.50 บาท แถมจริงๆนะ อีกสักนิดสักหน่อยละกัน วัดเบ็ดร้อยเลยละกันนะ ไหลๆอีกสักช็อต ตัวคูณ ตัวคูณ ตัวคูณไปไหนโอ้โหเสียดายไหลๆอย่างนี้ตัวคูณไม่ออกนะ ตัวคูณมาหน่อยจ้าตัวคูณขอตัวคูณโอ้โห เอ้า ฟรีเกมมาเข้าบ่อยๆนี่แตกหรือเปล่าก่อนนะเพื่อนๆ คูณ25เรียบร้อยดีไหมเอ้ย เงินรางวัลเมกา 3,750 บาทโอ้ เป็นสัญญาณที่ดีนะ คูณ50จ้า คูณ50ก็มาไม่ได้มาเล่นๆอู้ยจังหวะนี้ คูณ55เข้าให้เรียบร้อยไหม ปาดเงินรางวัล super mega 17,325 บาท โอ้ไหลช็อตเดียวบวกมา 17,000 นะเพื่อนๆเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดหยุดเลยละกัน อู้ไหล lobster ต่อ ยังไง ได้กล้วยต่อ โอ้โห เอาแล้วไง เรียบร้อยไหมคูณ25เข้าให้แตกไปอีกหนึ่งดอกนะ เงินรางวัล super mega อีก 24,375 บาทโอ้โหไหลช็อตเดียวบวกมาเกือบ 25,000 แถมหมุนฟรีมาอีก5หมุนโอ้โหเพื่อนๆทำเป็นเล่นไปนะทุนเติมแรกมา300ตอนนี้บวกมาครึ่งแสนแล้วเด้อ โอ้โหบทจะจ่ายนะดวงดีจัด ไหลดีรัวๆคูณ5เข้าให้ อ่ะหมุนสุดท้าย สุดท้ายและท้ายสุด โอเค จบเจ้าไม่เร้าหรือนะเพื่อนๆได้มา 46,000 กับอีก200 บาท ฟรีเกมนี้ครึ่งแสนมีทอนนะ โอ้โห เหลือจะเชื่อนะเพื่อนๆเติมมา300บวกมา 52,500 กับอีก31 บาทบวกมาครึ่งแสนนะ สุดจัดนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนยังเลือกไม่ได้ว่าจะเล่นเกมอะไรวันนี้เกียวแนะนำเลยนะเกมซูเปอร์มาร์เก็ตของค่าย PG ใครตามได้รีบๆไปตามกันเลยเด้อโอเคนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมนะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เกียวกันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะไก่อกปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยวันนี้นะเกียวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ